สวัสดีครับผมนะจาก NB Haus Studio นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนๆ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ไวรัสโควิดกำลังระบาด หลายๆคนเนี่ยก็ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน ก็อาจจะต้องใช้โปรแกรมในการเข้าประชุมเนี่ยอย่างเช่นโปรแกรม Zoom หรือว่าอาจจะเป็นไลน์กลุ่ม หรืออาจจะแล้วแต่ว่ามันมีหลายโปรแกรมมากเลยให้เลือกใช้ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่ หลายๆคนเจอเนี่ย ก็คือเวลาที่ใช้พวกโปรแกรมในการ ประชุมออนไลน์เนี่ยอย่างเช่นพวกโปรแกรม Zoom เนี่ยเขาจะใช้กล้องจากคอมพิวเตอร์หรือจากกล้องเว็บแคม ซึ่งปัญหาเลยคือกล้องเว็บแคมเนี่ยมันให้ภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็บางทีมันทำให้อาจจะดูหน้าเรามันโทรมแล้วก็ ไม่ค่อยมีมิติแล้วมันก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ด้วยนะ อย่างผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่า ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าตาอะไรเท่าไหร่เนาะ มันก็คือการทำงานแต่อย่างของเพื่อนๆผู้หญิงหลายๆคนก็อาจจะมันน่าจะสวยกว่านี้อะไรเงี้ย คือเวลาทำงานที่บ้านเราก็ไม่อยากให้ดูโทรมใช่ไหม อย่างเพื่อนผู้หญิงบางคนเนี่ยกว่าจะประชุมได้ก็ต้องมีการแต่งหน้า มีการเมคอัพนิดหน่อย แต่มันไปตายตรงที่พอใช้กล้องเว็บแคมปุ๊บ ตายสนิท ไม่ว่าคุณจะจัดแสงยังไง คือด้วยคุณภาพของกล้องเว็บแคมมันแค่ทำให้เห็นนะ แค่พอเห็นหน้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูดีมาก ทีนี้เนี่ย วันก่อนผมก็มีโอกาสประชุมแล้วผมก็ถ่ายรูปลง Facebook แล้วก็มีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยทำไม ออกมาดูกล้องแกมันสวยกว่าคนอื่น หมายถึงว่ากล้องผมนะมันดูเนียนกว่าคนอื่น มันดูใสกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีมาถามหลายคนเหมือนกัน ก็ถามเข้ามา ผมก็เลยคิดว่ามันถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากอ่ะ มันก็ง่ายๆเพียงแค่มีตัวช่วยนิดหน่อย เดี๋ยวนี้เราเอางี้ดีกว่าเรามาดูก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดเราใช้เว็บแคมเนี่ย ภาพออกมาจะเป็นยังไงอย่างนี้ดูก่อน โอเค อันนี้คือภาพจากเว็บแคม อันนี้คือภาพจากเว็บแคมนะครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่ามันก็เป็นแบนๆนะ มันก็ดูแล้วมัน ด้านๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ คือมันไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเลนส์ได้ แต่ถ้าเรามาใช้กล้องข้างนอกปุ๊บ เนี่ย คืออย่างอันเนี้ยกล้องผมใช้ EOS RP ต่อกับเลนส์ 50 1.8 ซึ่งมันเป็นเลนส์ถ่ายบุคคลราคาถูก ต้องบอกว่าตัวนี้ราคาถูกมากราคาเริ่มต้นเลย เราเปิด f 1.8 เนี่ยแล้วเราอาจจะหา background อะไรมาวาง คือซึ่ง เราสามารถขยับได้ เอ้ยมุมนี้ไม่สวยเราขยับอะไรได้ แต่ถ้าเป็นกล้องเว็บแคมมันทำไม่ได้ กล้องเว็บแคมอย่างดีก็คืออ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู กล้องเว็บแคมอย่างดีทำได้ประมาณไหนก็ได้ประมาณเนี้ย ถ้าใช้โน้ตบุ๊กนะ อึ๊บ โอเค โอ้ยังไว้หัวขาดปึ๊บ ไม่เกิน มาปิดซ้าย ปิดขวา มันก็ยังดูไม่ดีนะผมว่ามันก็ คือมันอาจจะได้อะประมาณนึง แต่ว่ามันยังไม่ใช่ไง คือคนเราบางทีมันมีมุมเก่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราโอเคมุมภาพได้ แต่มันไม่ถนัด เพราะเรามอง คนที่ร่วมประชุมอะไรเงี้ย เราก็มองไม่ค่อยชัดนะ สู้อย่างนี้ดีกว่า นี่แบบนี้ คราวนี้เราก็มองคอมได้ เล็กอย่างคือกล้องเนี่ย เวลาเราใช้กล้องนอก เราสามารถปรับแต่งค่าได้เลย อย่าง ตัวเนี้ยเราก็ปรับ ผมก็ใส่ cinema tone เข้าไปให้ภาพมันดูแบบดูมันนวลนวลดูมันเป็น look cinema cinema โอเค เข้าเรื่อง ทีนี้เราก็เห็นว่าเราต่อกล้องนอก แล้วทีนี้ถามแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้อ่ะ ตัวแรกเลยตัวช่วยที่ผมบอกคืออย่างแรกที่ต้องมีเลยนะ ก็คือกล้อง mirrorless หรือกล้อง DSLR ก็ได้ บางรุ่นนะ ต้องย้ำว่าบางรุ่น ทีนี้เพื่อนบางคนก็มีคำถามว่าเฮ้ยแล้วกล้องเราใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆก็คงต้องเช็คเอาเองว่ามันมี Clean HDMI หรือเปล่า ก็คือเราก็สามารถเปิดดูที่หลังกล้องได้ว่า มันมี Clean HDMI ไหม ถ้ามี Clean HDMI บางคนถาม Clean HDMI คืออะไร คือกล้องปกติเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Clean HDMI เวลาที่เราดึงสัญญาณภาพเข้ามาเนี่ย มันจะโชว์มาหมดเลย โชว์ info ทั้งหมด
นี่แหละครับ จะสังเกตว่าถ้าไม่ได้เป็น Clean HDMI เนี่ย ค่ามันจะออกมาเป็นนี้ มันจะโชว์ทุกอย่างเลยที่ หลังกล้องเราเห็น ไม่ว่าจะเป็น white balance แบบไหน speed shutter เท่าไหร่ หรือว่าจะเป็น f stop เท่าไหร่ มันก็จะดูไม่สะอาด มันจะดูรกๆ เวลาที่เราเอาไป ใช้งาน เวลาที่เราดึงภาพไปใช้ในการประชุมมันจะโชว์ทุกอย่าง ซึ่งมันรบกวนสายตา ทางที่ดีก็คือหากล้องที่มันเป็น Clean HDMI จะดีกว่านะครับ
ทีนี้นอกจากกล้องที่เราต้องมีที่มันเป็น Clean HDMI ด้วยเนี่ย อย่างที่สองที่ต้องมีเลยที่สำคัญเลยก็คือเป็นกล่อง เพราะว่าโน้ตบุ๊กหรือคอมส่วนใหญ่เนี่ย ที่มันมีช่อง HDMI เนี่ยมันจะเป็นช่อง HDMI out คือจะนำภาพจากโน้ตบุ๊ก ไปแสดงในมอนิเตอร์ หรือว่าต่อออกจอแยก ซึ่งไอตัว HDMI ช่องนี้มันเป็นช่อง out ไง มันเอาภาพจากกล้องเข้ามาในช่องนี้โดยตรงไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีตัวกลางที่นำภาพจากกล้อง mirrorless หรือ DSLR กล้องที่เราต่อเนี่ย มาผ่านตัวแปลงก็คือกล่อง capture เพื่อแปลงสัญญาณจาก HDMI มาเป็นสัญญาณภาพเป็น USB ซึ่งกล่องเนี่ยฝั่งหนึ่งมันจะเป็น HDMI อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ช่อง USB ซึ่งแล้วแต่ กล่องสมัยนี้ด้วยกล่องสมัยนี้มีเยอะมาก มีทั้งแปลงมาเป็น 1080p หรือว่าแปลงมาเป็น 4K เราจะไม่ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน ก็หาข้อมูลเอา แต่ถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้เนี่ย กล่อง Capture เนี่ยที่ ยูทูบเบอร์ใช้กันเยอะๆ หรือว่า เพื่อนๆที่ใช้กันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล่องของ Advanced ก็คือมันประมาณ 7,000 กว่าบาทเกือบ 8,000 หรือถ้าบางคนบอกเฮ้ยมันแพงอ่ะมันมีที่ถูกๆไหม อันนี้ก็ ต้องลองหาดูใน Lazada ผมเคยเห็นใน Lazada เนี่ยมันจะมีแบบพันกว่าบาทสั่งจากจีนหรือไม่ก็เป็นของนำเข้าเหมือนกันก็ประมาณพันกว่า 2,000 แต่ผมแนะนำว่าให้ดูรีวิวดีๆว่าสั่งเข้ามามีปัญหาไหมได้ของตรงสเปคไหมแล้วก็ คนที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้มาแล้วคุณภาพภาพอะไรเงี้ยมันโอเคหรือเปล่า ผมว่ามันต้องเสี่ยงเอาจริงๆต้องเสี่ยงเอาแต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็หาอย่างที่คนใช้กันก็อย่างที่ผมบอก แล้วทีนี้พอเราได้สายปุ๊บเราเอาสายมาต่อเข้ากับคอมหลังจากที่เราต่อเข้ากับคอมเสร็จปุ๊บเราทำยังไงก็ง่ายๆเลย เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาอย่างตัวนี้ที่ผมโชว์ให้ดูตอนนี้มันคือโปรแกรม Zoom เพราะว่าผมใช้โปรแกรมนี้อยู่แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ Zoom เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดใช้โปรแกรมตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ต่างกันเท่าไหร่หลังจากที่เราเข้าโปรแกรม Zoom อะไรมาปุ๊บ ไม่ว่าเราจะเป็น host หรือว่าเราจะเป็นแบบปกตินะเป็น คนที่เข้ามาก็ตามเนี่ย พื้นฐานเลยมันจะมีรูปกล้อง อันนี้คือถ้าใช้โน้ตบุ๊กนะมันจะมีรูปกล้อง ให้เราคลิกไปที่ลูกศรหลังจากที่เราเสียบไปปุ๊บอันแรกเนี่ยขั้นแรกอย่างที่เห็นก็คือมันจะเป็นเว็บแคม อันนี้คือถ้าค่าปกติเลยถ้าเราไม่ได้เสียบอะไรขึ้นมามันก็จะโชว์ที่เว็บแคมถ้าเกิดคอมหรือโน้ตบุ๊กมีกล้องเว็บแคมมันก็จะโชว์ที่ตัวนี้เป็นเว็บแคมสมมติว่า เราไม่เสียบถ้าเราไม่ได้เสียบUSB ที่ต่อกับกล้องตัวนี้จะไม่มีนะตัวนี้ HDTV Cam มันก็จะโชว์แค่เว็บแคมธรรมดา ไอ OBS ตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ผมใช้อีก แบบหนึ่งเอาแค่นี้ก่อนมันจะโชว์ขึ้นว่าเรามีกล้องแค่ HD Cam HD Webcam ก็คือกล้องที่ติดกับกล้องคือกล้องตัวนี้ แต่พอเราเสียบ HDMI ปุ๊บมันก็จะขึ้นที่กล้องตัวนี้ HD TV Cam อีกตัวหนึ่ง ถึงเราก็กดคลิกเข้าไปเลยปุ๊บเสร็จ เรียบร้อยเพราะว่าการ capture สมัยนี้มันเป็น plug and play คือเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver ง่ายมากที่ผมบอกว่า มันง่ายง่ายมากๆที่จะ ทำให้แบบภาพที่เวลาเราเข้าประชุมเนี่ยมันออกมาแล้วมันดูดีดูเด่นกว่าคนอื่น เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ยไม่ได้สนใจอาจจะเปิดกล้องเว็บแคม แล้วคุณนึกดูว่าคนอื่นใช้กล้องเว็บแคมได้คุณภาพกล้องประมาณนี้ ปุ๊บ ได้ประมาณนี้แล้วอยู่ดีๆคุณมาปั้ง ฟึบ เป็นแบบนี้ เด่นยังไงก็เด่น ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็มีขั้นตอนอยู่แค่นี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเห็นว่าเอ้ยน่าสนใจหรือว่าชอบหรืออะไรเงี้ยก็กดไลค์ให้ละกัน แต่หรือว่าถ้าเกิดมีข้อแนะนำติชมยังไงก็บอกได้แต่คือผมต้องขอออกตัวก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นช่างภาพผมจะอยู่แต่หลังกล้องผมไม่เคยออกมาอยู่หน้ากล้องมันอาจจะมีอะไรที่แบบติดขัดนิดหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีเทคนิคอันไหนเนี่ยเดี๋ยวผม ก็จะทยอยทำคลิปออกมาให้ดูแล้วกันว่า เทคนิคง่ายๆอ่ะส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้ลงลึกนะ ผมจะลงเป็นเทคนิคง่ายๆแล้วกันเอาไว้ให้เพื่อนๆไปลองใช้ดู ถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ